สวัสดีครับสำหรับเด็กๆป หก ที่กำลังจะสอบเข้าม หนึ่ง ในเร็ววันนี้นะครับ วันนี้เรากลับมาพบกับรายการเก่งกับเกณฑ์นั่นเองนะครับอ่ะ สำหรับโจทย์ข้อนี้ที่พี่เอามานะครับ มันประยุกต์นะครับ โจทย์ข้อนี้คือประยุกต์ทั้งเรื่องพหุนามลำดับอนุกรม และก็ พื้นฐานการบวกลบนะครับ ถามว่าพื้นฐานตรงไหนอ่ะทุกคนสังเกตไหมวงเล็บมันเยอะมาก วงเล็บแบบเยอะแบบมันวงเล็บมันทุกตัว ซึ่งพอเราไปเจอโจทย์สเกลใหญ่แล้วมันเลขแบบไม่รู้จะทำยังไงใช่ปะเราลองลดสเกลลงมาสิ ซึ่งสังเกตตรงนี้นะ ตัวแรกเริ่มต้นที่เลขคู่ ดังนั้นพี่ก็ลดสเกลเราลงมาด้วย การที่ตัวแรกเราก็ต้องเริ่มต้นที่เลขคู่เหมือนกันนะครับ อ่ะ เป็น สี่ นะครับ ลบวงเล็บ สาม ลบวงเล็บ สอง ลบ หนึ่ง นะครับ อ่ะ ส่วนยกกำลังสองพี่เอาไว้ก่อนเนาะ พี่เอาแค่นี้ก่อน ถามว่าเพื่ออะไร เพื่อดูเครื่องหมายนะครับ อ่ะ กระจายวงเล็บซิเป็น สี่ ลบ สาม ลบ สอง บวก หนึ่ง กระจายต่อครับเป็น สี่ ลบ สาม บวก สอง ลบ หนึ่ง อ่ะ ทีนี้เรามั่นใจได้แล้วว่าเครื่องหมายเราเนี่ยจะเป็นลบบวกลบนั่นเองนะครับ ทีนี้เราก็กระจายในโจทย์ของเราได้เลย กลายเป็น a เท่ากับ หนึ่งร้อยกำลังสองลบ เก้าสิบเก้ากำลังสอง บวก เก้าสิบแปดกำลังสองลบ เก้าสิบเจ็ดกำลังสองบวก ไปเรื่อยๆจนถึงสุดท้ายคือลบหนึ่ง กำลังสองนั่นเองนะครับ ทีนี้ทุกคนต่อไปเนี่ยมันจะใช้เรื่องพหุนามเข้ามาช่วยนะ สังเกตตรงนี้เราจับคู่ตรงนี้เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย มันคืออะไรไหนตอบสิผลต่างกำลังสองนั่นเองนะครับอ่าก็กลายเป็นหนึ่งร้อยลบเก้าสิบเก้าคูณหนึ่งร้อยบวกเก้าสิบเก้านั่นเอง บวกกับ เก้าสิบแปดลบเก้าสิบเจ็ดคูณเก้าสิบแปดบวกเก้าสิบเจ็ด ไปเรื่อยๆจนถึง บวกกับตัวสุดท้ายคืออะไร สองลบหนึ่งคูณกับสองบวกหนึ่งซึ่งไอตัวพวกเนี้ยมันได้หนึ่งอยู่แล้วมันได้หนึ่งอยู่แล้ว ก็จะเหลือแค่อะไรครับหนึ่งร้อยบวกเก้าสิบเก้าบวกเก้าสิบแปด บวกเก้าสิบเจ็ดบวกเรื่อยๆจนถึงบวกหนึ่งอ่าทีนี้หวานหมูแล้วทุกคนถ้าใครจำสูตรได้ทำเดี๋ยวนี้เลยครับ สูตรก็คืออะไรการบวกเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกบวกไปเรื่อยๆเนี่ยก็คือ n คูณ n บวกหนึ่งหารสองซึ่ง n ก็คือ ตัวสุดท้ายนะครับหนึ่งร้อยคูณหนึ่งศูนย์หนึ่งหารสองเท่ากับ ห้าพันห้าสิบ นั่นเองข้อนี้โอ้โหประยุกต์เยอะมากข้อนี้ถ้าใครขาดเรื่องใดเรื่องหนึ่งไปเนี่ย บอกเลยว่าทำไม่ได้นะครับอาจจะข้ามข้อนี้ไปเลยก็ได้หรือถ้ามันดันทุลังแบบคิดทีละตัวทีละตัวเสียเวลาครับ ข้อสอบหมดเวลาก่อนครับอ่าดังนั้นให้เราไปฝึกทบทวนเนื้อหาเยอะๆนะครับแล้วก็อันไหนที่เกินเนื้อหาไปเนี่ยทบทวนได้ยิ่งดีครับสำหรับวันนี้ก็ เท่านี้เนาะสวัสดีครับบ๊ายบาย